ตอนที่ 99 เมืองโดดเดี่ยวผมขาว เกิดเหตุการณ์หญ้าแพรกมังกรอสรพิษทรยศหันอาวุธเข้าใส่ สถานการณ์การรบเป็นไปตามที่คาด ยิ่งกว่านั้น ยังล้อมเมืองสามด้านเหลือหนึ่งทางออก จงใจเปิดหนึ่งหนทางรอดให้โดยอ้างอิงจากตำราพิชัยยุทธตามคำสั่งของหงสู่ เถายง เด่นชัดว่ายอมสละรากฐานในเมืองตนหวง ทิ้งตระกูลเหมาที่เสียผู้นำศูนย์กลางไปแล้วก่อนใครอื่น นำกำลังพลสายหลักของตนหลบหนีออกไป ลูอูกลับไม่อาจหลบหนี ชีวิตของทั้งครอบครัวล้วนแขวนอยู่ภายในเมือง ก่อนรบยังอาจหาญจนตัวตาย ร้องวิงวอนเสียงดังขอให้หงซูอย่าขุดรากถอนโคน ให้ตระกูลลูเหลือทายาทจุดธูปเซ่นไหว้สักคน หงสูไม่แยแส ลูอูตายตาไม่หลับ สมุนตระกูลเหมาต่อสู้จนตัวตาย หากไม่เอ่ยถึงศีลธรรมความประพฤติของสองพ่อลูกเหมาลุ่ยเหมาโหล เอ่ยเพียงด้านการบำรุงเลี้ยงดูกำลังพล เพียงพอให้เห็นถึงความสามารถอันโดดเด่นอย่างแท้จริง สีผูสังหารองครักษ์จินอูโจรกบฏนอกเมืองจนสิ้น ทหารม้าที่รอดชีวิตต่างขวัญหนีดีฟอ ทิ้งอาวุธ หมอบราบกับพื้นไม่กล้าลุกขึ้น สีผูคว้าทวนโลหะเล่มหนึ่งติดมือ ก่อนหมุนตัวอย่างสง่างาม หันกลับมา เห็นหงสูและสีเฟื่องเหนียนนั่งปรับกระแสปราณบนตะกร้าตำรา หงสูเอ่ยคำแต่ชะงักไป สีเฟื่องเหนียนยิ้มเอ่ยว่า เมืองตนหวงเป็นของเจ้า ผลดีผลเสียส่วนได้ส่วนเสียในเมืองเจ้ากระจ่างที่สุด ไม่ต้องสนใจข้า สมควรทำอย่างไรก็ทำอย่างนั้น ท่านอาสีผู้นี้เป็นสหายสนิทของอาจารย์ข้าเชื่อถือได้ คารวะแม่ทัพภาค หงสู่รวบชายแขนเสื้อย่อเข่าคำนับ ปฏิบัติเรื่องราชก่อนจัดการเรื่องหลวง จากนั้นเอ่ยด้วยน้ำเสียงจริงจัง รบกวนท่านอาสี นำทหารม้า50 นายไล่ล่ากำจัดพวกเถายง ปล่อยเขาเพียงผู้เดียวกลับไปจีจือโจ นับว่าเมืองตนหวงไว้หน้ามู่หลงเป๋าติ่ง จากนั้นนำกำลังทหารไปยังแท่นปู่เชีย ไม่ต้องกระทำสิ่งใดก็ได้ สีผูรับคำสั่งจากไป ขันทีและนางกำนันที่โชคดีรอดชีวิตติดตามบุรุษวัยกลางคนผู้นี้ วาจาเพียงไม่กี่คำของสีผู ดึงพลอาชาองครักษ์จินอู50-60 นายที่คิดสร้างคุณงามความชอบชดเชยความผิดเข้าร่วมด้วยได้ ต่างมุ่งไปยังแท่นปู่เชีย ที่ไม่ทราบว่าสั่นคลอนไม่มั่นคงหรือหยุดปฏิบัติการเพื่อรอคอยโอกาส สีเฟื่องเหนียนนั่งบนตะกร้าตำราหายใจแบบทู่หน้าเพื่อเยียวยาอาการบาดเจ็บ ดูคล้ายเปลือกโลหิตไปทั้งตัว แท้จริงแล้วบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยผิวเผินไม่หนักหนาสาหัส ต่อกรทหารม้า500นายด้วยกำลังเพียงคนเดียว ของแท้ของจริงไม่ใช่มีแต่น้ำ ทหารม้าตระกูลเหมา แม้ขาดพร่องยอดฝีมือประจำการ แต่พลอาชา500นาย ถูกสีเฟิ่งเหนียนสะบั้นสังหารไป240กว่า พุ่งชนสีเฟิ่งเหนียนจนตายอีก40กว่า เพียงพอให้เห็นถึงความคับขันอันตรายของสถานการณ์การต่อสู้ เหมาโหลรู้ซึ้งถึงความสำคัญของการเปลี่ยนถ่ายกระแสปราณของยอดฝีมือ จึงคอยหลบกลางวงล้อม ให้ทหารม้าสำแดงการโจมตีไม่ขาดตอน พุ่งแทงทวนหอกเข้าใส่ ซัดยิงสุดกำลังด้วยธนูหน้าไม้ ต่อมายังควบม้าพุ่งชนพร้อมทหารม้าอีกหลายสิบนาย ระหว่างนั้น นายกองที่มีพลังยุทธค่อนข้างสูงส่ง จึงหาที่ว่างเพื่อแทรกตัวเข้ามา ฉวยโอกาสจู่โจมสีเฟิ่งเหนียน เมื่อสีเฟิ่งเหนียน สำแดงรังสีกระบี่ไต่ผนังมังกรและหนึ่งแขนเสื้อมังกรเขียวด้วยกระบี่ชุนชิวเพื่อเปิดทาง แล้วใช้ดาบวสันต์วิเชียรแทงเมาโหลดับดิน เปรียบเสมือนเด็ดชีพระดับบังคับบัญชาของกองทัพ กำลังขวัญของทหารม้าหล่นสู่ก้นเหว ทหารพ่ายแพ้ดั่งภูเขาถล่มทลายก็มีเหตุผล แม้มีต้าหวงถิงถึง 5-6 ส่วนเกือบสมบูรณ์พร้อมและมีร่างวัชระขั้นต้น แต่สีเฟิ่งเหนียนต้องรักษาตัว20กว่าวันถึงฟื้นสภาพเดิม ความคับขันอันตรายครั้งนี้ ไม่แพ้การต่อสู้กับพวกทั่วป่าชนส่วนบนทุ่งหญ้า ในสายตาชาวบ้าน การต่อสู้กับพวกทั่วป่าชนส่วน คงดูคล้ายบุรุษกำยำต่อสู้กับสามบุรุษวัยเดียวกัน ผู้ชมดูได้เห็นลูกเล่นแพรวๆเปลี่ยนสีสันอย่างยิ่ง แต่การต่อสู้กับทหารม้าเหมือนเล่นกับความตายกับเด็กหลายร้อยคน ถูกพัวพันก่อแกะไม่รามือ ถูกกัดคำสองคำหลายสิบคำ ถึงขั้นหลายร้อยคำ ทำให้ผู้คนขนลุกขนพองเช่นกัน สีเฟิ่งเหนียน มองชาวยุทธที่กำลังละสำละสายหลังเหตุการณ์สงบแล้ว ก่อนมองศพของลูอู่ที่ฟุบกับพื้น เดิมทีคงคิดวางมาดพยักสิ้นไม่ล้มอันใดเทือกนั้น ก่อนตายปักทวนโลหะยันผืน สองมือกำด้ามถวนสิ้นชีพ แต่ถูกผู้ที่กำลังต่อสู้ชุลมุนฟันล้ม ย่ำเหยียบข้ามไป ชาวยุทธที่หลักแหลมบางคนแซงทำท่ากิ้งล้มหมุนตัว พอเข้าใกล้ศพก็คว้าหยกห้อยเอวติดมือไปด้วย พวกที่ลงมือเชื่องช้าก็กระทำเลียนแบบ กลิ้งหมุนเหนือซากศพหลู่อู่ ไปไปมามา กระทั่งหัวเข็มขัดเลี่ยมหยกก็ไม่ละเว้น ถูกปลดไปด้วย รองเท้าหนังวัวก็เหลือเพียงข้างเดียว กล่าวกันว่าผู้ตายเป็นใหญ่ แต่ในยุทธภพเป็นใหญ่กับผายลม ตระกูลเหมาในตอนนี้ นอกจากสองสาวใช้จุดกำยานที่ขดตัวอยู่ที่มุมรถ คนอื่นๆล้วนตายสิ้น ชาวยุทธตาแหลมผู้หนึ่ง คิดขึ้นรถม้าไปหาความสำราญสาแก่ใจสักหน่อย ต่อให้ไม่ปลดกางเกงไม่ทำเรื่องอย่างว่าได้แต่ต้องให้หายคันไม้คันมือก็ยังดี ผลคือถูกสีผูที่ควบม้านำขบวนผ่านมาพอดี แทงทะลุหัวใจจากด้านหลังด้วยทวนโลหะ ก่อนบิดปลายทวน ร่างมันผู้นั้นขาดเป็นสองท่อน ไม่มีผู้ใดกล้ากระทำเหลวไหลอีก ต่างเงียบดังจักจั่นจำศีล สีเฟื่องเหนียนวางวสันต์วิเชียรกลับเข้าไปในตะกร้าตำรา กระบี่ชุนชิวที่เปลอะโลหิตจนแดงปลอดไปทั้งเล่มวางพาดบนตัก เอ่ยกับหงสู่ที่ยืนข้างกายว่า ต่อไปจะปลอบขวัญกลุ่มอำนาจอิทธิพลที่ยอมสวามิภักดิ์อย่างไร หงสู่คิดคิดแล้วก็ตอบว่า เรื่องหลังจากนี้ สมควรมอบให้สีผูแม่ทัพภาคจัดการ เดิมทีบ่าวต้องตายนอกวังแล้ว ไม่อาจวาดงูเติมขา นางยิ้มกล่าวว่า ในเมื่อท่านอยู่ก็ให้ท่านตัดสินใจ สีเฟื่องเหนียนขมวดคิ้ว ข้าดูเท่านั้นไม่พูดไม่ทำ แต่ต้องจัดฐานะที่สมเหตุสมผลให้ข้าก่อน จริงสิ กระทั่งเจ้าก็ยังรู้จักสีผู จะมีคนจำได้หรือไม่ ว่าเขาคือแม่ทัพภาคทหารม้าเบา12ค่ายของเป่ยเหลียง หงสู่สายหน้าตอบว่า ไม่มีใครจำได้ ที่บ่าวจำได้ เพราะตอนนั้นขณะหลี่อี้ซันเมธีแผ่นดินมอบถุงแพรให้ เคยเอ่ยถึงแม่ทัพภาคเป็นการเฉพาะ อีกประการหนึ่ง การส่งข่าวระหว่างเป่ยเหลียงและเป่ยหมั่ง มีค่าเกินกว่าหนึ่งอักษรพันตำลึงทอง ล้วนแลกมาด้วยชีวิต สายลับหน่วยสอดแนมจำเป็นต้องคัดกรอง ไม่อาจตรวจสอบครบถ้วนทุกด้าน และเป็นไปไม่ได้ที่จะสืบสวนตรวจสอบสถานะของแม่ทัพเก่าที่ไม่เคยปรากฏตัวมาตลอด 20 ปี เปยเหลียงของเราให้ความสำคัญกับการแทรกซึมและการต่อต้านการแทรกซึมมากที่สุด เท่าที่บ่าวทราบ เปยเหลียงมีองค์กรลับ นอกจากพุ่งเป้าไปยังเมืองไทอันและฟานอ๋องใหญ่ๆหลายท่าน ยังไม่ออมกำลังพลต่อกระโจมหลวงและนครบาลแห่งราชสำนักใต้ของเปยหมั่ง เหล่านี้ล้วนเป็นการจัดการของอาจารย์ท่านเพียงผู้เดียว หยดน้ำไม่กระเซ็นเล็ดลอด สีเฟื่องเหนียนเอ่ยเย้ยตนเอง มีใจเมตตาอย่าเข้าร่วมทัพ มีใจกรุณาอย่าคลองกำลังทหาร ข้าคิดว่า แม้ทัศนะต่อข้าของสีผูจะเปลี่ยนแปลง แต่คาดว่าคงไม่ได้ดีไปถึงไหน หงสู่เอ่ยเสียงอึมครึม ล้วนเป็นความผิดของบ่าว สีเฟื่องเหนียนยิ้มเอ่ยว่า คราวนี้เจ้าไม่เลวเลยจริงๆ หากมิใช่เพราะเจ้า ข้าคงไม่ยืนกรานจะเป็นวีรบุรุษวอกกลับเข้าเมือง ทั้งชาตินี้ สีผูอาจไม่คุกเข่าเรียกข้าว่าซื่อจื่อเตี้ยนเซี่ย อย่างมากเรียกขานกันว่าอาหลาน เจ้าไม่รู้อันใด แม่ทัพเลื่องชื่อสมัยชุนชิว ในกระดูกดำคือความหยิ่งทะนงไม่ยอมสยบ เห็นสำคัญคุณงามความชอบทางการทหารมากกว่าน้ำจิตน้ำใจ สีผูนับว่าแตกต่างอย่างหาได้ยากแล้ว ล้วนกล่าวว่ามองพฤติกรรมเด็ก3 ขวบทำนายอนาคตได้ตอนโต เจ้าฉางหลิงกุนซือมั่นใจว่า ต่อไปทัพเปยเหลียงต้องมอบให้เฉินจือเป้าถึงนับว่ามั่นคงปลอดภัย ตอนนั้นข้ายังไม่เกิด สีเซียวยังไม่มีซื่อจือ เจ้าฉางหลิงใกล้ตาย นอนบนเตียงนอกเมืองซีสู่ไป20 ลี้ เขาไม่คาดหวังให้แก้แค้นแทนคนในตระกูล แต่กุมมือสีเซียวกล่าวว่าต้องแก้ไขสถานะบุตรบุญธรรมของเฉินจือเป้า ให้ตัดคำว่าบุญธรรมออกเขาถึงวางใจจากโลกนี้ได้ หงสูไม่กล้าถามเรื่องราวต่อจากนั้น สีเฟิ่งเหนียนลุกขึ้น หลังสะพายกระบี่ชุนชิวที่เก็บเข้าฝักบนแผ่นหลังแล้ว ก็พ่นลมขนมัวแฝงรังสีเหลืองทองยิ้มเอ่ยว่า ได้ทุกขลาภ ได้ใช้โอสถวิเศษของวัดเหลียงฉานตอนอยู่นอกเมือง จุดปราณเปิดขึ้นอีกหนึ่งจุด อีกอย่าง เจ้ารู้หรือไม่ว่า กระบี่มีชื่อที่เพิ่งหลอมออกจากเตา หากดื่มโลหิตเกินพันจะกลายเป็นกระบี่เหินได้เอง หงสู่กระพริบตาปริบๆกล่าวว่า เช่นนั้นให้บ่าวยืมสะบั้นอีกสัก700-800 คน เขายื่นมือดีดหน้าผากนาง เอ่ยอย่างทั้งขันทั้งโมโห เจ้าเห็นว่ากระบี่มีชื่อ ที่มีหวังเทียบเท่ากระบี่3อันดับต้นในใต้หล้าเป็นคนโง่หรือ ต้องจิตใจเชื่อมต่อถึงกันถึงใช้การได้ เรื่องหล่อเลี้ยงกระบี่ไม่อาจทำอย่างขอไปทีและห้ามเดินทางลัด เขามองเลือดนองเป็นท้องทานนอกวัง ก่อนถอนหายใจเฮือก กลด่าตนเองว่าใจอ่อนเป็นสตรี กล่าวจบก็หิ้วตะกร้าตำราลุกขึ้นเดินเข้าวัง หงสู่ แน่นอนว่ารั้งอยู่เก็บกวาดสภาพอนาถ นางมองเงาหลังของเขา ประวัติถึงวันนั้นในตำหนัก นางสวมชุดคลุมมังกรนั่งบนบัลลังก์ร่วมอภิรมย์หนึ่งชั่วครู่ชดเชยทั้งชีวิต บัดนี้เพิ่งทราบว่า เลือกเดียวดายในเมืองจนแก่เฒ่า ผมขาวเพื่อบุรุษผู้หนึ่งเหมือนท่านอาของนางก็ไม่ใช่เรื่องน่ากลัว จู่ๆสีเฟิ่งเหนียนก็หมุนตัวกลับมายิ้มให้นาง หงสู่เหม่อลอย ไม่ทราบว่าในชีวิตนี้ สุดท้ายแล้วเขาจะรักสตรีผู้โชคดีคนไหน เจียงหนีหรือ ใจจริงแล้ว หงสูไม่ชอบองค์หญิงแห่งแคว้นล่มสลายที่มีชีวิตอยู่เพื่อการแก้แค้น นางรู้สึกว่าต้องเป็นสตรีใจกว้างองอาจถึงคู่ควรให้เตี้ยนเซี่ยรักชอบ แน่นอน นี่เป็นเพียงความคิดของหงสู่ ส่วนเตี้ยนเซี่ยจะเลือกอย่างไร นางล้วนสนับสนุน สีเฟิ่งเหนียน มิใช่ซื่อจือเตี้ยนเซี่ยมีมือเท้าแต่ไม่ขยันขันแข็งไม่รู้จักแยกแยะธัญพืชอีกต่อไปแล้ว บัดนี้แช่น้ำชำระกายา ผลัดเปลี่ยนเสื้อผ้าสะอาดสะอ้านในเรือนชิ่งหลิวตามลำพัง สำราญออกสบายอุรา สถานการณ์ใหญ่ในเมืองตุนหวงกำหนดมั่นแล้ว ขันทีนางกำนันในตำหนักวังเวียงทำงานตามหน้าที่ต่อไป ลมกระโชกเมฆถาโถมนอกเมือง สำหรับพวกเขา ไม่มีอันใดมากไปกว่า ฮ่องเต้หนึ่งสมัยขุนนางหนึ่งราชสำนัก เกียรติยศชื่อเสียงและความอัปยศอดสูของบุคคลผู้ยิ่งใหญ่ ทำให้หมวกขุนนางของพวกเขาใหญ่ขึ้นมาสักหน่อยหรือไม่ก็ถูกถอดทั้งหมวกทั้งศีรษะเท่านั้น ไม่สร้างความหวาดหวั่นกังวลต่อการดำเนินชีวิตของปลาเล็กกุ้งฝอยอย่างพวกเขา แต่เอ่ยจากใจ พวกเขาชื่นชอบอย่างที่เจ้าวังในตอนนี้เป็นเจ้าเมืองตนห่วง แม้ตกรางวัลลงโทษทันแยกแยะชัดเจนแต่เทียบกับเจ้าเมืองคนก่อนที่ดูเย็นชาเป็นภูเขาน้ำแข็งตลอดเวลา ยังดูมีน้ำใจไมตรีมากกว่า สีเฟิ่งเหนียนนั่งบนม้าหิน ในอุทยานสะพังบานด้วยบุปผาราวแพรพัน ดาบวสันต์วิเชียรและกระบี่ชุนชิววางบนโต๊ะ สีผูมาเยือนตามลำพังอย่างนอกเหนือการคาดการณ์ สีผูไม่ได้คุกเข่าเพื่อประกาศจุดยืน เห็นสีเฟิ่งเหนียนผายมือให้ ก็นั่งลงด้วยท่าทีสงบเอ่ยว่า ตามแผนการของหลี่อี้ซัน ให้แยกปฏิบัติต่อพวกกบฏ ฝักฝ่ายที่หยั่งรากลึกในเมืองให้ขุดรากถอนโคน ไม่เหลือสักราย หลังกำจัดกลุ่มอิทธิพลเก่าจนราบคาบแล้ว ให้จัดกลุ่มที่แทรกซึมเข้าเมืองตุนหวงจากนอกเมืองในช่วง10 ปีมานี้ อย่างคนสนิทของผู้ทำรงอาญาสิทธิ์จีจือโจและตงจินโจเข้าไปแทนที่ ยิ่งกว่านั้น ให้เจ้าเมืองคนใหม่เป็นฝ่ายแสดงความเป็นมิตรด้วย ไม่เพียงพาดบันไดให้เดินลง ยังพาดบันไดให้ขึ้นด้วย ปล่อยให้พวกเขาครอบครองพื้นที่ของตระกูลหลู่และตระกูลเหมา เมื่อเป็นเช่นนี้ มีเหยื่อปลาขนาดใหญ่ให้ค่อยๆกลืนกิน รับรองว่าภายใน5 ปีปลอดภัยไร้เรื่องราว จะกล่าวไป ก็หนีไม่พ้นศาสตร์แห่งความสมดุลในราชสำนัก สีเฟิ่งเหนียนพยักหน้า ถามอย่างสงสัยใคร่รู้ ท่านปู่เชี่ยมีท่าทีอย่างไรกันแน่ สีผูซึ่งในยามไม่สังหารคนดูเรียบร้อยสุขุม ยิ้มพลางเอ่ยตอบเสียงเบา ไม่แสดงออกเป็นท่าทีที่ดีที่สุด ตนหวงใหม่ยินดีแบ่งน้ำแกงข้นให้พวกเขาหนึ่งชาม สีเฟิ่งเหนียนถามว่า กลุ่มไหนเป็นเบี้ยลับของเป่ยเหลียงกันแน่ สีผูตอบโดยไม่ลังเล ตระกูลอีเหวินและตวนมู่เป็นสองตระกูลที่หลี่อี้ซันปลูกฝังด้วยมือ แต่เกรงว่าในสองตระกูลนี้มีไม่เกิน 4-5 คนที่รู้ความจริง ส่วนกลุ่มอิทธิพลอื่น ล้วนเกิดเจตนาและเคลื่อนไหวเพราะผลประโยชน์ไม่ควรค่าให้เอ่ยถึง สีเฟิ่งเหนียนยิ้มเจือนเอ่ยว่า ข้าก่อเรื่องนี้จะก่อปัญหาแทรกซ้อนต่ออาจารย์หรือไม่ สีผูยิ้มจากใจจริง หลี่อี้ซันมักกล่าว เบี้ยนอกกระดานถึงทำให้มือวางแผ่นดินสำแดงฝีมือที่แท้จริง เตี้ยนเซี่ยไม่ต้องกังวล ข้าเชื่อว่าหลี่อี้ซันย่อมยินดีที่เห็นผลสำเร็จ ทำให้เบี้ยหนึ่งตาเกิดลมหายใจขึ้นมาเป็นพิเศษ เห็นได้ว่า เตี้ยนเซี่ยเข้าสู่การเดินหมากและออกแรงอย่างแท้จริงเป็นเรื่องดี สีเฟิ่งเหนียนเอ่ยอย่างสนใจ ท่านอาสีเก่งเรื่องเดินหมากหรือ สีผูรีบโบกมือ อยู่กับหลี่อี้ซันนานเข้าได้แต่เอ่ยหลักเหตุผล แต่เดินหมากเข้าจริง ก็เป็นพวกเดินหมากไม่ได้ความสุดทานทน เดินสู้เตี้ยนเซี่ยไม่ได้โดยเด็ดขาด เตี้ยนเซี่ยอย่าได้บังคับให้ทำเรื่องฝืนใจ สีเฟิ่งเหนียนหัวล่อลั่น ข้าคิดว่าอย่างไรก็ดีกว่าสีเสียว คนหนึ่งเรียกขานเตี้ยนเซี่ยอย่างนอบน้อมเคารพ อีกคนเรียกท่านอาสีอย่างสนิทสนม ออกจะหัววัวไม่ตรงปากม้าไปหน่อยหรือไม่ จู่ๆฝนปลายฤดูวสันต์ก็โปรยปลาย สีเฟิ่งเหนียนและสีผูเดินกลับเข้าเรือน สีเฟิ่งเหนียนเอ่ยว่า จอมมารลั่วหยางเข้าเมืองเมื่อใด ถึงเป็นมหันตภัยของแท้ของเมืองตนหวงในตอนนี้ สีผูพยักหน้า แม้เป็นแม่ทัพภาคทหารม้าเบา ก็ยังออกจะเป็นกังวล สีเฟิ่งเหนียนบ่นกับตนเอง อย่าปากอัปมงคล ฝนหนักซัดสาดนอกเมือง ชุดขาวทั้งร่างผู้หนึ่ง ไปเยือนถ้ำพุทธชัยจีมาแล้ว กำลังสัญจรเชื่องช้ามาทางเมืองตนหวง ฝนตกกระหน่ำเทราวม่านดำทำเมินในช่วงวัน บุรุษชุดขาวดูโดดเด่นสะดุดตาเป็นพิเศษ เม็ดฝนระเหิดสิ้นเมื่อตกกระทบรัศมีหนึ่งจ้างรอบตัวเขา ทหารม้าที่หนีตายบางส่วน ได้พบบุรุษรูปงามดังอิทธิโพธิสัตว์ ใจบังเกิดความคิดชั่วร้าย เพียงแต่ยังไม่ทันเปล่งเสียง ทั้งคนทั้งม้า พลันร่างสะบั้นเป็นแปดส่วนท่ามกลางสายฝน
岁月随人老。